สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาแผ่นกดคลัตช์เวฟ 110i ทั้ง2รุ่นมาให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสตาร์ทเท้าและก็สตาร์ทมือนะครับ เนื่องจากว่ามีน้องๆนะครับ สั่งของทางออนไลน์นะครับ สั่งมาผิดกันเยอะเหลือเกินนะครับ เป็นรุ่นสตาร์ทเท้าแต่สตาร์ทมือ หรือเป็นรุ่นสตาร์ทมือแต่สตาร์ทเท้ามานะครับ อย่างเคสเมื่อวานนะครับ เป็นรุ่นสตาร์ทเท้าแต่น้องเอาสตาร์ทมือมานะครับ ผมก็สลับสับเปลี่ยนให้นะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ แบบแรกนะครับก็จะเป็นสตาร์ทเท้านี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วงกลมแล้วก็มียึกยักยึกยักยึกยักด้านในนะครับ นี่นะครับผม แบบที่2ก็จะเป็นสตาร์ทมือนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่างกันโดยปริยายโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เท้าอันนี้มือนะครับ เวลาน้องๆนะครับ สั่งของทางออนไลน์นะครับ ก็สังเกตดูด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าน ที่เขาเขียนไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นสตาร์ทมือหรือสตาร์ทเท้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ